สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำหนังสือที่ทีมงานของเราจัดจำหน่ายนะครับ หลายๆท่านถามเข้ามานะครับว่าหนังสือพวกนี้มันจำหน่ายเป็นยังไงนะครับก็ต้องตอบแบบตรงๆเลยว่า เราจำหน่ายเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อย่างเดียวนะครับตอนนี้ ยังไม่ได้ทำเป็นหนังสือออกมาจำหน่ายนะครับเพราะว่า ตอนนี้เราติดต่อทางสำนักพิมพ์ กะว่าจะให้เขาพิมพ์แล้วก็จำหน่ายตามร้านหนังสือต่างๆให้นะครับแต่ยังอยู่ในกระบวนการอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเขาก็ยังให้คำตอบไม่ได้ชัดเจนนะครับแต่ถ้ามันนานเกินไปเนี่ย ก็อาจจะมีการ จัดพิมพ์เองนะครับแล้วก็เข้าเล่มแล้วก็ให้กับท่านที่สนใจ ที่ต้องการเป็นเล่มหนังสือได้นะครับแต่ว่าราคาเนี่ยก็จะอีกราคาหนึ่งกับ ราคาในหน้าปกตรงนี้นะครับเพราะว่าราคาหน้าปกตรงนี้จะเป็นราคาของไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ เวลาท่านซื้อไปเนี่ยทีมงานเราก็จะจัดส่งให้ทางอีเมลของท่านนะครับ และที่สำคัญก็คือว่า ถ้ามีการอัปเดตเนื้อหาใหม่เนี่ยเราก็จะส่ง ไฟล์พวกนี้ ทางอีเมลให้กับท่านแบบฟรีๆไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมอีก นะครับ ก็จะให้สิทธิ์ตรงนี้นะครับ นะ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาสั่งซื้อหนังสือของเรานะครับ แล้วก็มี feedback กลับมาบ้างว่าเฮ้ยดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับซึ่งเราก็ไม่เคยได้นำเสนอให้กับทุกท่านได้รู้ว่า หนังสือของเรามันเป็นยังไงนะครับ อยากให้ท่านลองเองดีกว่านะครับคำชมก็มี คำที่เป็น คำลบๆหรือคำแบบ ถามว่าเฮ้ยตรงนี้มันเป็นยังไงมันยังไม่ชัดเจนก็มีนะครับทีมงานก็รับข้อมูลเหล่านั้นมานะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นหนังสือเวอร์ชั่นแรกนะครับเนื้อหาจะเป็นเนื้อหาใหม่ๆทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาไม่ว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ เกี่ยวกับภาคกที่เป็นข้าราชการที่ดีพวกนี้ก็มีตัวใหม่ๆโผล่เข้ามาเยอะ นะครับ คือถ้ามารีวิวให้ท่านฟังเนี่ย นะครับ มันจะเหมือนเป็นการอวยตัวเองเกินไปนะครับ ก็จะมีตัวอย่างให้ท่านเข้าไปดูแบบเล็กๆน้อยๆนะครับท่านก็เข้าไปดูสารบัญว่าเฮ้ยมันครอบคลุมกับเนื้อหาของท่านไหม นะครับไปดูตัวอย่างว่าเฮ้ยทีมงานเขียนเนี่ยมันมีแต่เนื้อหาอย่างเดียวเลยหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับ นะอันนี้ก็เข้าไปดูตามตัวอย่างหนังสือเองนะครับ ฉะนั้นทุกเล่มที่เราทำมาเนี่ยนะครับหลายๆท่านถามเข้ามาว่ามันตรงกับการสอบครูอาชีวะไหมนะครับก็ต้องบอกว่าตรงทั้งหมดครับ เพราะ คนที่ทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาก็คือคนที่อยู่ในอาชีวะนี่แหละครับ ต้องตอบตามตรง นั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับอาชีวะ ท่านได้รู้หมดแน่นอนนะครับเรานำเสนอผ่านหนังสือเล่มนี้ เนี่ยทุกเล่มนะครับ ให้กับท่านได้ลองเอาไปอ่านอยู่แล้วนะครับแต่มันก็มีข้อเตือนอยู่นะครับว่า ถ้าท่าน ไม่ต้องการอ่านหนังสือที่ มันใช้เวลานานเนี่ยท่านไม่ต้องซื้อไปนะครับ อันนี้ต้องบอกตามตรงเลยเพราะว่าเราอัดเนื้อหาเต็มที่ นะครับ เราทำหนังสือเรารวบรวมเป็นเนื้อหามาทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วจะตัดเป็นฉบับย่อ ก็ยังไม่กล้านะครับ เพราะกลัวมันเสียในส่วนของเนื้อหาไปแล้วเนี่ย เวลาท่านไปอ่านมันจะรู้สึกขาดตอนนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกกฎหมายหรือมาตราต่างๆนี้ เราก็จะบอกชัดเจนว่าเราขอตัดนะ เพราะมันไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยอ่าอันนี้ท่านก็จะเห็นที่เราเขียนกำกับเอาไว้นะครับ ฉะนั้นถ้ามาตรามันหายไปเนี่ยไม่ต้องตกใจ เพราะว่ามันไม่เกี่ยวข้อง มันจึงต้องหายไป ไม่งั้นท่านท่านจะอ่านแต่สิ่งที่มัน มันไม่ได้ประโยชน์นะครับ แต่ว่าความต่อเนื่องของเนื้อหานี้ ก็มีความต่อเนื่องอยู่นะครับ ก็ลองเอาไปพิสูจน์เองดีกว่านะครับ ไม่ไม่อยากบอกอะไรมากนะครับ หลายท่านเนี่ยมาซื้อหนังสือเพราะอะไรครับ เพราะไปดูคลิปของทีมงานของเรา นะครับ ที่อัดลง YouTube ไว้เตือนท่านตั้งแต่สี่เดือนที่แล้วนะครับ คือแบบ มาปั๊บทีมงานไม่ต้องอธิบายอะไรเลยครับ เอาอย่างเดียวครับ เอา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 อย่างเดียว อันนี้เราก็ตกใจเหมือนกันนะครับ ก็ถามไปว่า เอ๊ะไปรู้ข้อมูลหนังสือมาจากไหนนะครับ คือเขาไม่รู้หรอกว่าเราขายหนังสือนะครับ แต่ว่าเราไปทำคลิป แนะนำท่านแบบตรงๆเลยว่า เอ้ยควรจะเตรียมตัวยังไง ควรจะอ่านซื้อหนังสือสอบยังไง นะครับ แล้วเขารู้สึกว่า เอ้ยมันใช่ นะครับ ก็เลยติดตามมาทางแฟนเพจ พอมาเห็นเราขายหนังสือก็ซื้อเลย นะครับ ซื้อไปอ่านเลยนะครับ โดยที่ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดียังไงไม่รู้นะครับ แต่ว่าคิดว่าเออทีมงานเราน่าจะพอมีอะไรดีเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณ นะครับ ทุกท่านนะครับที่แบบ มาในลักษณะแบบนี้เนี่ยผมผมชอบมากเลยนะครับ คือศึกษาก่อนแล้วค่อยซื้อนะครับ รวมถึงบางท่านที่มาซื้อนะครับ อันนี้เราก็ให้ข้อมูลเต็มที่นะครับว่าเป็นยังไง นะครับดูตัวอย่างก่อนนะครับ ค่อยซื้อ นะครับ ไม่ได้บังคับซื้อนะครับ ไม่ได้เชียร์ว่าต้องซื้อนะ เข้ามาสอบถามได้นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติ นะครับ เราก็แนะนำไปว่าเฮ้ยถ้าไม่มีเวลาอ่านหนังสือก็ไม่ต้องซื้อนะครับ เพราะว่าหนังสือเนื้อหามันเยอะ นะครับ แล้วถ้าท่านชอบแบบย่อๆเนี่ยไม่ต้องซื้อนะครับ เพราะเราไม่ย่อครับ เราจัดเต็มให้ เน้นเนื้อหาไว้ก่อน อ่านแล้วเอาไปใช้ในการปฏิบัติงานได้ อ่านแล้วเอาไปใช้ในการสอบได้ เพียงแต่ว่าท่านต้องไปย่อเอง มันถึงจะต้องไม่อ่านในรอบที่สี่รอบที่ห้าที่มันเยอะๆนะครับ อันนี้ก็แจ้งเตือนทุกท่านอย่างชัดเจนแล้วนะครับ นะ ในหนังสือมันจะมีอยู่สี่ชุดนะครับ ซึ่ง มันจะมีสองชุดที่จะมี ตัวเนื้อหากับข้อสอบอยู่อยู่ใน ในชุดนั้นเลยนะครับ ก็คือเล่มแดงเนี่ย จะเป็นเนื้อหาของการสอบภาคกซึ่งเป็นความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดี นะครับ ส่วนเล่มสีฟ้าเนี่ยภาคขอก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับกฎหมายที่ใช้ในการปฏิบัติงานนะครับ ก็ไปดูหลักสูตรสอบเอานะครับ ว่าเนื้อหาตรงนี้มันอยู่ตรงไหน นะครับ ฉะนั้นเล่มแดงกับเล่มสีฟ้าเนี่ยถ้าท่านซื้อไปเนี่ยท่านจะได้เนื้อหากับข้อสอบอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ แต่บางท่านเนี่ย อยากได้เฉพาะข้อสอบนะครับ เราก็แยกข้อสอบจากเล่มแดงเนี่ยมาไว้ที่เล่มสีเขียวครับ จะมีเฉพาะข้อสอบอย่างเดียวเป็นเล่มตีแตก นะครับ จะดึงข้อสอบจากเล่มแดงออกมา ส่วนขอไข่นะครับ เราก็ เล่มสีเทานะครับ ก็จะไปดึงข้อสอบจากเล่มสีฟ้าออกมา ฉะนั้นรวมๆแล้วเนี่ยทั้งสี่เล่มเนี่ยมันก็มีความเชื่อมโยงกัน นะครับ นะ ถ้าชอบเนื้อหาบวกข้อสอบแนะนำเล่มสีแดงกับสีฟ้า ถ้าชอบข้อสอบอย่างเดียว เลือกสีเขียว เป็นของภาคกเลือกสีเทาเป็นของภาคขอตามนี้นะครับ นะ แต่หลายท่านเนี่ยซื้อไปทั้งสี่เล่มเลยนะครับ เพราะว่า อยากจะมีเล่มข้อสอบต่างหาก อยากจะมีเล่มเนื้อหากับข้อสอบต่างหากนะครับ อันนี้ก็ ยินดีนะครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนเพจไปในตัวนะครับ นะ ก็ต้องขอบคุณนะครับที่มา เรียกใช้บริการหนังสือของเราเอาไปอ่านนะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ผมแนะนำไปแล้วว่าไฟล์ พี ดี เอฟ มันดียังไงนะครับ หนึ่งท่านได้ไฟล์ไว้กับท่านตลอดชีวิตนะครับ แต่ถ้าท่านเอาไปจำหน่ายแล้ว เราจับได้อันนี้ก็จะผิดลิขสิทธิ์นะครับ ฉะนั้นท่านได้ไฟล์ไปแล้วท่านจะทำยังไง ก็เรื่องของท่านเป็นสิทธิ์ของท่าน แต่ห้ามเอาไป ทำอะไรที่มันเชิงพาณิชย์ต่อแค่นั้นก็พอนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตให้ตลอดชีวิตด้วยนะครับ นะ ฉะนั้นได้ไฟล์ พี ดี เอฟ มันจะมีอะไรใหม่ๆอยู่กับท่านตลอดนะครับ แล้วอ่านบนแท็บเล็ตก็ได้ อ่านบนมือถือก็ได้นะครับ อ่านบนคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ถ้าท่านจะอ่านบนคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตก็แจ้งเรามานะครับ เพราะว่ามันจะมีในส่วนของไฟล์ที่เราส่งไปจะเป็นไฟล์แบบพิเศษนิดนึงนะครับ ถ้ามีปัญหาตรงนี้ก็ทักแชทเข้ามานะครับ ถ้าเป็นหนังสือเลยเนี่ย ผมก็เคยแนะนำไปแล้วว่ามันก็ได้แค่หนังสือครับ ถ้าท่านอ่านจบแล้ว มันก็ ก็อยู่แค่หนังสือครับ งั้นท่านจะเก็บความรู้เหล่านี้ไว้ยังไง ก็คือเก็บเป็นหนังสือนะครับ บางท่านไม่เก็บก็ ส่งต่อให้กับคนอื่นก็ไม่มีปัญหานะครับ ฉะนั้นมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ บางท่านชอบอ่านกับหนังสือเลย ที่เป็นเล่มมาโดยตรงเลยก็ดีนะครับ หรือบางท่านจะชอบเป็น พี ดี เอฟ ไปปริ้นอ่านทีละเล็กทีละน้อยรวบรวมกันไปก็ดี นะครับ มันก็ดีหลายๆแบบเนี่ยผมบอกไม่ถูกหรอกนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับท่านเลือกแล้วกันนะครับ แต่ทีมงานเรามีจำหน่ายเฉพาะ พี ดี เอฟ เท่านั้นนะครับ ตอนนี้นะครับ แต่อนาคตก็อาจจะเป็นเล่มหนังสือมาก็ได้นะครับ ก็ตามนี้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ เข้าไปอ่านตัวอย่างนะครับ กดเข้าไปในรูปตัวนี้เลยนะครับ มันจะมี ผมทิ้งข้อความไว้ว่าตัวอย่างหนังสือท่านก็คลิกเข้าไปดูก่อนนะครับ ก่อนจะตัดสินใจซื้อ เนื้อหาที่เราทำขึ้นมาในแต่ละเล่มเนี่ยมันจะมีหัวข้อกำกับชัดเจนนะครับฉะนั้น มันจะไม่ไม่ใช่การรวมว่าเป็นภาคกทั้งหมดหรือภาคภาคขอหัวข้อทั้งหมดไม่นะครับ ทีมงานตั้งใจจะทำเป็น หัวข้อละเล่ม นะครับอย่างเช่นภาคกมีประมาณสามหัวข้อใหญ่เนี่ยมันก็จะมีภาคกสามเล่ม ภาคขอมีสามหัวข้อใหญ่ก็จะมีภาคขอสามเล่มรวมกันแล้วเนี่ยมันจะเป็นชุดของหนังสือของทีมงานเราทั้งหมดเนี่ยประมาณ เกือบสิบเล่มเลยนะครับเฉพาะเกี่ยวกับการสอบรอบทั่วไปนะครับแต่ว่า เราทำไม่ทันนะครับอันนี้ต้องยอมรับเลย นะครับตอนนี้ที่ทำทันก็มีสองเล่มนี้เป็นเวอร์ชั่นแรกนะครับ ถามว่ายังมีข้อผิดพลาดไหมก็มีนะครับแต่อย่างที่บอกว่า ไฟล์อัปเดตจะตามไปนะครับ พร้อมกับเนื้อหาใหม่ๆท่านก็รอรับได้เลยนะครับมีปัญหาอะไรก็แจ้งเข้ามาเรามาได้เลยนะครับ อันนี้เราก็ต้อง รับความจริงนะครับนะครับ ส่วนหลายท่านที่เอาไปอ่านแล้วรู้สึกว่ามันโดนใจก็โอเคขอบคุณนะครับก็มี feedback กลับมานะ แล้วก็มีหลายท่านที่ถามอีกนะครับว่าอ้าว ได้ข่าวว่าจบเอกคอมพิวเตอร์มา ตอนนี้หนังสือเอกคอมพิวเตอร์ทำเสร็จยัง นะครับ ก็ต้องบอกว่ายังครับ คือตอนนี้นะครับทีมงานแอดมินแต่ละคนเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาเลยครับนะครับภารกิจงานหลักก็เยอะอยู่แล้วก็เลยไม่มีเวลาทำในส่วนของหนังสือพวกนี้ให้มันเสร็จสมบูรณ์ นะครับให้ท่านเอาไปอ่าน นะก็รู้สึกเสียดายโอกาสตรงนี้นะครับ คือเราพยายามจะคัดสรรเนื้อหาที่มันคิดว่าจะใช้ในการออกข้อสอบมาให้กับท่านอ่านแต่ว่ามันไม่ทันนะครับ งั้นก็ถ้ามีเวลาว่างก็จะเร่งให้ทันนะครับ อาจจะทันก่อนวันสอบหนึ่งวันก็ได้นะครับ <laughs> นะถ้าไม่ทันท่านก็ไปจับจองหนังสือเล่มอื่นอื่นๆนะครับอย่างเช่นวิชาเอกคอมพิวเตอร์หรือเทคนิคคอมเนี่ยท่านไปหาที่อื่นได้เลยนะครับ หารอได้เลยนะครับถ้ารอทีมงานแอดมินเนี่ย อาจจะช้าเกินไปก็ได้นะครับทันทำให้ท่านได้รับผลกระทบตรงนี้ นะครับ วิชาการศึกษาก็ยังทำไม่ทันครับ โอ้โหเนื้อหาวิชาการศึกษาที่เรารวบรวม จากหลายๆแหล่งข้อมูลมาเนี่ยโอ้โหเยอะมากครับ เยอะจริงๆนะครับ กว่าที่จะออกข้อสอบกว่าที่จะจัดการเนื้อหาให้มันลงล็อกเนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ นะก็ ไม่รู้จะทัน ต้นปีหรือเปล่านะก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับถ้ามีเวลาเนี่ยจะเร่งให้ทันนะครับคืออยากให้ทุกท่านได้ หนังสือจากเราไปอ่านนะครับ นะครับหลายคนถามมานะก็แสดงว่าดีหรือเปล่าเนาะ <laughs> หรือว่าอยากเอาไปเปรียบเทียบกับเล่มอื่นนะครับ นะนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่บอกกล่าวกับสมาชิกทุกท่านนะครับว่า วิชาการศึกษาเนี่ยเรายังไม่มีนะครับตอนนี้ วิชาเอกคอมพิวเตอร์และเทคนิคคอมเนี่ยก็ก็ยังไม่มีเหมือนกันคือยังไม่เสร็จ นะครับ จะมีที่เสร็จก็มีแค่นี้ครับนี่ภาคกกับภาคขอ อย่างละหัวข้อแค่นั้นนะครับ ส่วนข้อสอบกพอันนี้ทีมงานเราบอกไปแล้วว่าจะไม่ทำนะครับจะให้ท่านไปติวเองนะเพราะว่า ทีมงานไม่ถนัดนะครับ นะถ้า จะให้ทำเนี่ยกลัวเอาไปอ่านแล้วมันรู้สึกแบบกระจอกมากเลยนะครับ ก็เลยไม่ทำออกมานะครับ ฉะนั้นเนี่ย ข้อสอบที่อยู่ในหนังสือเล่มสีแดงกับเล่มสีฟ้าเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีอยู่ปรากฏตามอินเทอร์เน็ตนะครับ มันเป็นการออกข้อสอบโดยทีมงานแอดมินเองทั้งหมด เนื้อหาหรือโจทย์ที่ออก ตัวเลือกตอบหรือเนื้อหรือโจทย์ที่ออกเนี่ยจะอยู่ในหนังสือทั้งหมด ฉะนั้นเนี่ย เรามีความเชื่อว่าคนออกข้อสอบเวลาเขาออกเนี่ยเขามักจะไปเอาเนื้อหา จากพระราชบัญญัติหรือจากหนังสือเล่มนั้นมาออก เราก็เลยจำลองโจทย์เป็นลักษณะของแบบนั้น นะครับฉะนั้น ในหนังสือทุกเล่มตอนนี้มันจะเป็นข้อสอบที่เป็นวัดความจำ ยังไม่ใช่การวิเคราะห์ นะครับแต่ว่าในเวอร์ชั่นต่อๆไปเนี่ยจะเสริมการวิเคราะห์เข้ามาแล้วนะครับ นะฉะนั้นเวอร์ชันเนี้ย วัดความจำล้วนๆเลยครับ ถ้าเอาเฉพาะข้อสอบไปทำเนี่ย ผมเชื่อว่าท่านก็จำได้เกือบหมดแล้วนะครับเพราะว่าข้อสอบเราเนี่ย จะออกประมาณว่า ไม่ตัดเนื้อหาอะไรทั้งสิ้นคือ อ่านโจทย์เนี่ย โจทย์มันจะเป็นเหมือนกับเนื้อหาในตัวอยู่แล้ว นะครับหรือมาอ่านตัวเลือกตอบเนี่ยจะเป็นเหมือนเนื้อหาอยู่ในตัวอยู่แล้ว อ่านโจทย์อ่านตัวเลือกตอบได้เนื้อหาทั้งหมดเลยไม่มีการตัดอะไรทั้งสิ้น ยกเว้นบางข้อที่มันแบบเพี้ยนๆหน่อยอันนี้ก็ต้องขออภัย นะครับ คือตอนที่แอดมินอ่านหนังสือเนี่ยนะครับ ก็พยายามที่จะ เอาเนื้อหามาอ่านแล้วก็ตั้งโจทย์นะครับ ก็เป็นคอนเซปต์ของการมาออกข้อสอบ ต้องบอกได้เลยนะครับว่า ข้อสอบในหนังสือทุกเล่ม ที่เราทำมาเนี่ยจะไม่เหมือนใคร หรืออาจจะเหมือนบางข้อเพราะคิดตรงกัน แต่มันเป็นชุดความคิดที่ทีมแอดมินเนี่ยคิดไว้แล้วว่าถ้าออกมาประมาณเนี้ยแล้วไล่ step กันมาเรื่อยๆเนี่ย ถ้าท่านลองทำแบบฝึกหัดมาเรื่อยๆเนี่ยถ้าทำทำได้หมดนะครับท่านจะจำในส่วนของ ลักษณะของเนื้อหา จากการทำแบบทดสอบได้ดีพอสมควรเลย อันนี้ขอบอกแบบนี้นะครับ หรือบางท่านอ่านไปแล้วไม่มีอย่างที่พูดเลยขี้โม้นี่หว่าอันนี้ก็ ก็ต้องขออภัยนะครับถ้าถ้าท่านใดรู้สึกแบบนี้นะครับ นะ คือพูดไปแล้วมันเหมือนแบบอย่างที่ผมบอกมันเหมือนอวย อวยหนังสือตัวเองนะครับท่านลองเอาไปอ่านเองดีกว่านะครับผม ผมให้ท่านตัดสินเลยว่าเออมันจะช่วยท่านได้เยอะได้น้อยยังไงเนี่ย ก็ลองเอาไปอ่านดีกว่านะครับตามนั้น นะ ถ้าเอาทั้งสี่เล่มก็ก็เอาไปเลยนะครับถ้าเอาเฉพาะเล่มใดเล่มหนึ่งก็ จัดไปนะครับขอให้ท่าน ได้มีหนังสืออ่านก็พอนะครับทีมงานเราหวังแค่นี้ แต่เจตนาของเราที่ทำหนังสือพวกนี้ออกมาก็เพราะว่า เราอยากเอาประสบการณ์ที่เราไปเจอสนามสอบต่างๆเนี่ย มาใส่ในหนังสือทุกเล่มที่เราทำแค่นั้นเองนะครับ ฉะนั้นท่านไม่ต้องมาเชื่อว่า เอ้ย มันไม่จริงหรอก มันก็เหมือนหนังสือทั่วไปนั่นแหละ ก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ท่าน ถ้าท่านใดอยากลองก็มาลองดูนะครับ มันจะเป็นยังไงเนาะนะครับ ข้อสอบพวกนี้ นะครับ และในส่วนของท่านที่บอกว่าเปิดติวไหม นะครับ แอดมินเปิดติวไหม นะครับ คือผมเข้าใจท่านนะครับ ว่าท่านอยากจะให้ทีมงานของเรานะเปิดติวนะครับ แต่ทีมงานของเราคุยกันแล้วว่ามันไม่มีเวลาว่างจริงๆนะครับ เพราะว่าภารกิจ งานภาคกลางวันของตัวเองที่เป็นงานหลักเนี่ยก็เต็มแล้วนะครับ หลายท่านก็บอกว่า เอาแล้วกลางคืนล่ะทำไมไม่ติว กลางคืนก็ไม่ได้ครับ กลางคืนก็คือหมดพลังงานจากกลางวันแล้วนะครับ ถ้ามาทำกลางคืนเนี่ย มันจะเป็นสภาพแบบอิดโรยนิดหนึ่งนะครับ แล้วเสาร์อาทิตย์ล่ะ เสาร์อาทิตย์ก็เกือบไม่ได้เหมือนกันครับ เพราะภารกิจเข้ามาก็คือมันเข้ามาแบบ อยู่ดีๆก็เข้ามานะครับ คือผมจะพูดง่ายๆแบบนี้ว่าทีมงานของเราเนี่ย ไม่พร้อมที่จะติวให้ นะครับ พูดกันตรงๆ คำว่าไม่พร้อมคือไม่ใช่ไม่อยากติวนะ แต่มันไม่พร้อมครับ เมื่อคนเราทำอะไรที่มันไม่พร้อมเนี่ย มันจะได้ไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่าถ้าเราจะจัดติวอย่างนั้นเนี่ยนะครับ มันก็น่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรอยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าให้ท่านเสียตังค์แล้วมาฟังติวที่มันไม่พร้อมเนี่ย มันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ แล้วก็มันก็เกิดผลเสียกับท่าน แล้วก็เกิดผลเสียกับทางทีมงานด้วย นะครับ อันนี้ก็เป็น ที่มาที่ไปนะครับ ว่าทำไมเราถึงไม่เปิดติวนะครับ ก็ ฝากหนังสือทุกเล่มไว้ด้วยนะครับ จะมีประมาณนี้ ถ้าทีมงานพร้อมก็มีโอกาสที่จะมาเปิดติวให้กับทุกท่านได้นะครับ นะ ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ